สังเกตท่วมเบิดจนฮอดหลังคา ตอนเช้าของวันที่ 14 ประมาณ 7-8 โมงนี่แหละพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้อยู่แคมป์ของ มาเก็บภาพน้ำของ น้ำของขึ้นประมาณนี้พี่น้อง น้ำของขึ้นประมาณนี้ มื้อก่อนข้าพเจ้ามาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่ง น้ำของยังอยู่ประมาณลุ่มๆพุ่นเลย เดี๋ยวนี้ลิบเลยพี่น้องลิบเลย เดี๋ยวนี้ลิบเลย จุดที่ข้าพเจ้ายืนอยู่นี่จะ เส้นทางมาจากมโหสถเนาะ ตึกสูงๆจะเป็นดอนจันพาเลท เบิ่งน้ำของตอนนี้พี่น้อง ขึ้นสูงแฮงพี่น้อง ขึ้นสูงแฮง ขึ้นสูงอีหลี ขึ้นสูงอีหลี อ๋อ แสดงว่ามันขึ้นไวพี่น้อง ขึ้นไวได้นี่ ขึ้นไวอีหลี ไวกว่าที่คิด มื้อนี้เป็นวันที่ 14 ซึ่งกรมอุตุนิยมเพิ่นบอกว่าให้เฝ้าระวังน้ำจะขึ้นแบบโดยบ่ทันตั้งโต ประมาณวันที่ 14 หาวันที่ 18 พี่น้อง ก็เลยได้โอกาส มาเลาะๆเก็บภาพทางแคมป์ของให้พี่น้องเบิ่ง สังเกตพี่น้อง สังเกตจุดนี้ ตึกใกล้จะลุบละ ใกล้จะลุบละ จะเลาะๆเก็บภาพไปฮอดกายเจ้าอนุวงศ์ให้เบิ่ง แต่ว่าผู้คนก็ยังมาตึกสะดุ้งอยู่เลยพี่น้อง บ่ได้หวั่นกลัวต่อพายุเลย แต่ก็เป็นตาน่าย้านกลัวเด้อพี่น้อง ทุกคนเฝ้าระวังเด้อ เพราะว่าเราบ่ฮู้ว่ามันจะมายามใดน้ำ ตัวนี้เป็นหนองที่อยู่ทางข้างบ่อนเจ้าอนุวงศ์เกือบจะเต็มแล้ว ทางเจ้าหน้าที่จะ ดูดน้ำจากตัวนี้ลงสู่แม่น้ำของพี่น้อง ลงสู่แม่น้ำของ ปัจจุบันทางกู้ภัยเพิ่นจะเตรียมเอากระสอบทรายมากั้นน้ำ แต่ละบ่อนแต่ละบ่อนนี่คือรถบ่อนที่ข้าพเจ้าอยู่จะเป็นบ่อน เจ้าอนุวงศ์ประดิษฐานอยู่เนาะ ฝนกำลังตก แต่ว่าเมื่อกี้แห้งแห้งเกิน แต่ช่วงนี้เบาๆแล้วพี่น้อง ฝนเบาๆแล้ว น้ำขึ้นจะประมาณนี้ น้ำขึ้นจะประมาณนี้ สูงจากมื้อก่อนที่ข้าพเจ้ามาเก็บภาพ หลายเมตรพี่น้องหลายเมตร หลายเมตรได้บ่แม่นหลายธรรมดาได้ หลายเมตร ตัวนี้เป็นคันไดทางลงเนาะ ต่อหน้าเจ้าอนุวงศ์จะเหลืออยู่ประมาณ2 4 6ยัง7ขั้นพี่น้อง คันไดยัง7ขั้นน้ำจึงจะขึ้นฮอดทางถนนที่ข้าพเจ้ายืนอยู่ มันเริ่มขึ้น เบิ่งแม่น้ำลำชี มันขึ้นมาแฮงอีหลี พี่น้องสังเกต ถ้วมเบิดจนฮอดหลังคา มื้อก่อนที่ข้าพเจ้ามาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่ง จะยังอยู่ ประมาณขึ้นจากเสา1เมตรหา2เมตร แต่เดี๋ยวนี้ลิบเบิดแหละ พี่น้องลิบเบิดเลย แสดงว่าน้ำขึ้นไวได้นี่ มื้อนี้เป็นวันที่14ซึ่งเป็นมื้อของทางอุตุนิยมเพิ่นให้เฝ้าระวังพี่น้อง เพิ่นให้เฝ้าระวัง จะมาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้ เห็นตัวจริงปัจจุบัน ตอนเช้าของวันที่14ประมาณ 7-8 โมงนี่แหละพี่น้อง ประมาณ 7-8 โมง แล้วพี่น้องอาจจะแปลกใจว่า เอ๊ะ เป็นหยังแคมของจึงค่อยบ่มีคน พี่น้องจะเว้าสู่ฟัง ข้าพเจ้าขึ้นทางเส้นทางขึ้นแคมของเนาะ ไปฮอดเส้นทางการสร้างปากประสักเอี่ยวกับ จะ ลงมาสายแคมของ ตำรวจยามเต็มเลยพี่น้อง บ่ให้คนเข้าบ่ให้รถเข้าเด็ดขาด ฉะนั้นข้าพเจ้าได้เอี้ยวรถกลับมาทางมโหสถมาจอดอยู่บ่อนจอดรถ และย่างมาพี่น้อง และย่างมา เพื่อมาเก็บภาพ น้ำท่วมหรือว่าน้ำขึ้นอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ให้พี่น้องเบิ่งจะประมาณนี้พี่น้อง จะประมาณนี้ โอ้ ขึ้นไวอีหลีพี่น้อง ขึ้นไวอีหลี เมื่อก่อนข้าพเจ้าจะไปเก็บภาพอยู่ทางสามแยกการช่างปากป่าสักพี่น้อง มื้อนี้มาทางเจ้าอนุวงศ์ ทางโฮงหมอมโหสถ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้รถเข้าเด็ดขาด ก็เลยว่าสภาพก็เงียบๆ แบบซี้เนาะพี่น้อง ก็ได้โอกาสเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่ง เอาให้เบิ่งเท่านี้ก่อนพี่น้อง ขอบใจหลายๆ ที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจันทะไล Channel เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบใจหลายๆ อีกเทื่อหนึ่ง ขอบใจ บ๊ายบาย